เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มี patch ใหม่อัปเดตมานะครับ ก็มีหลายอย่างน่าสนใจเลยนะครับ อย่างแรกก็คือว่า มีนะครับไอเทมที่คุณสามารถที่จะ ย้ายรูนแดงได้นะครับ อันที่จะย้ายรูนแดงได้เนี่ยมันก็จะอยู่ใน เนียนเบอร์รี่ช็อปนะครับนี่ก็คืออันนี้เลยนะครับ มูลค่า หนึ่งพัน แมวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ใช้นะครับ เลเวล สี่สิบห้า เนาะมันจะต้องซื้อนะครับ ซื้ออันนี้เพิ่ม สอง อันนะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ เอ ตัวที่มันเป็น ใช้เหมือนคล้ายๆกับตัวปลดล็อก rune นะฮะเนี่ยอันเนี้ยนะครับต้องใช้ perfect skill อันนี้ด้วย อีกสมมติเลเวล สี่สิบห้า นะอันแรกนะครับ ใช้ สอง อันนะครับ อันที่สองนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง อันที่สองนะครับจะใช้ สิบ อันนะครับและอันที่สามก็ จะใช้ ยี่สิบ อันนะครับคือครั้งต่อๆไปก็คือจะใช้อันเนี้ยยี่สิบ อันเลยก็คือ ยิ่งคุณย้ายรูนแดะ เยอะคุณก็จะใช้เงินเยอะนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสำหรับ Card Desk สุลต่านนะฮะ Card Desk สุลต่านนะครับเป็นยังไงนะอ่ะก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม ก็จะมีเพิ่มมานะครับเป็นตัว Absolute Defense นะครับเวลาที่คุณโดน damage คุณจะได้ตัว Fortify อันนี้ถึงหก stack เลยแล้วก็ cooldown สิบ วินั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทุกๆ stack ได้ M damage กับ P damage reduction สองเปอร์เซ็นต์ นะหกก็เป็น สิบสอง เลยนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแพงนะเพราะว่าเป็นการ์ด เอ็ม วี พี ที่ คุณจะต้องประมูลจาก เอ่อ Overrun นะครับหรือว่ากิจวิ่งควายนั่นเองนะฮะ อ่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของ Defense Barrier นะครับเวลาที่ อยู่ในโหมดการต่อสู้นะครับ คุณจะได้ reduction ของทุกขนาดเลย หกเปอร์เซ็นต์ หก stack นะครับ โหแล้วก็ได้ทั้ง Fortify แล้วก็ได้ทั้ง reduction ของทุกขนาดเลยนะโอ้โหอันนี้เรียกว่า โหดกว่าอันนี้แต่ cooldown นานกว่าอ่าอันนี้ cooldown สิบ แต่อันเนี้ย cooldown แค่อันนี้ cooldown ยี่สิบหกนะครับคือ cooldown มากกว่าแต่ว่า ให้ status ที่ ถึกกว่านั่นเองนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ยปลดได้เลือดเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่า คุณทำสามดาวได้เนี่ย มันสามารถได้ถึงเก้า stack เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับสามดาวก็ โอ้โหเก้า stack เหมือนกันและอันนี้ กันทุกขนาด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแต่ cooldown เท่าเดิมนะครับผม แถวนี้จะปลดเลือดอันนี้ปลด P แล้วก็ M เอ ดี เค นะครับ อันนี้ก็ โอ้โหแต่ละใบนี่ก็จุกๆเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ปรับ skill นะครับของตัว Impale นะครับ ที่เลเวลสี่ก็คือว่า มันจะ ปล่อยนะครับเป็น debuff นะ Puncture เนี่ย ใส่เป้าหมายนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เวลาคุณใช้ skill ใส่ไอตัวที่โดน debuff เนี้ยมันจะแรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นระยะเวลา แปด วินะครับ แล้วก็เวลาที่คุณใช้ skill ใส่ไอตัวที่มันติด Puncture เนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมี damage พิเศษแถมนะครับ โดยคำนวณจาก เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เนาะ อันไหนมากกว่าก็เอาไปคูณ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น damage ไร้ธาตุนะครับ ซึ่งไม่สนเกราะของเป้าหมายด้วยนะครับ ก็มีผลทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ แต่ว่าโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ มันก็ ไม่ได้ติดตลอดนะครับ ก็ลุ้นเอาว่า จะติดหรือไม่ติดนะครับ แล้วก็ทุกๆเอ่อสาม skill ที่มันใช้ไปเนี่ย มันก็จะการันตีแล้วว่าจะติด ไอตัว damage อันนี้นะครับ แถมเป้าหมายเนี่ยก็คือ target is struck by you and die ถ้าเกิดว่าเป้าหมายตายนะ cooldown อันนี้ก็จะ reset ทันที แล้วก็ your skill damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ นาที โอ้โห Impale ก็โหดนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือเป็น Phantom นะครับ Phantom ก็มีปรับเหมือนกันนะของเดิมยังไงผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่คือหลักๆของ Phantom เนี่ย มันจะ มีโอกาสที่จะ ทำ damage เป็น เอ โอ อี นะครับทำ damage ไร้ธาตุเนาะ ซึ่ง มีโอกาสที่จะสุ่มติด ซี ซี พวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่าเป้าหมายที่ โดน ซี ซี ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ติดภายใน สิบ วินะครับ และตัว Curse ก็ slow เป้าหมายเนาะ ลด luck นะครับ เหลือศูนย์เลย แล้วก็ ทำให้ พลังโจมตีเนี่ยมันหายไปเลยประมาณนี้ค่อนข้างโหดเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้นอกจาก สิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำ damage เอ โอ อี แล้วนะครับ ตัวเป้าหมาย สิบ ตัวนะครับ เอ่อ the attack ignore defense นะครับ ก็คือไม่สนเกราะเป้าหมายด้วย แล้วก็ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ regen เลือดนะครับ เป็น cooldown แปด วินะครับ แล้วก็ for next หก วิ ก็คือ หก วิถัดไปนะครับ หลังจากที่ มันทำเงานะครับ มันก็จะลด cooldown ลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ทุกๆ สิบหก วินะครับ อันนี้ก็มีติด ซี ซี เนาะ หลักๆก็คือ ซี ซี โหดๆนะครับสำหรับ Phantom อันนี้นะครับ ต่อมาก็คือตัว Guild League อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีสนามรองนะครับ ที่ มันจะ คือของเดิมมันมีสนามบนกับล่างใช่ไหม ต่อไปมันจะมี สาม สนามนะครับ สนามบนก็เหมือนเดิม สนามล่างจะแยกเป็น สอง สนาม ก็คือเป็น สี่สิบ กับ เจ็ดสิบ ป้องกันการ lag นะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงเหมือนกันนะ เดี๋ยว ผมลง Guild League ผมเอามา ทำให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าคือ sub field พวกนี้มันก็ยังส่งค่า moral ไปให้สนามหลักเหมือนเดิมนะครับ รางวัล guild league ก็ปรับเหมือนกันนะครับ ปรับรางวัลส่วนบุคคลนะครับ นี่แล้วก็มีรางวัล เอ่อเขาเรียกว่าที่ประมูลเนาะก็จะมีของรางวัลพวกนี้เพิ่มเติมด้วย แล้วก็ตัว King Token ถ้าเกิดว่าไม่ประมูลมันจะไม่ไป ที่หน้าโลกนะครับ เอออันนี้ก็คือ หมดแล้วหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีแก้ไขพวก Valkyrie อะไรต่างๆนะครับ ปรับปรุงแก้ไขปุ่ม reset ในหน้าการอัปเกรดนะครับ เมื่อคลิกแล้วสามารถ ย้ายไปตำแหน่งของซ็อกเก็ตที่ต้องการได้โดยตรงด้วยนะครับ โอ้ แจ่มเลยนะครับ Switch Job นะครับ ก็คือไม่ต้องไปกดรับแล้วนะครับไอตัวโบนัสเนาะมันก็จะรับให้อัตโนมัติเอออันนี้ก็น่าทำตั้งนานแล้วนะครับ แก้ไขการแสดงผล buff บางส่วนนะครับ ให้สามารถแสดงใน buff ด้านล่างโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกแบบบิว จากประดับดันแมวอะไรใหม่ๆเนาะที่มันไม่โชว์อะไรเงี้ยก็ทำให้มันโชว์เนาะ Dreamland Ticket ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ ใบต่อวันนะครับ แต่ถ้าเกิน ยี่สิบ ใบแล้วก็รับตั๋วฟรีไม่ได้นะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กมีอะไรอีกนะครับ เพิ่มความเร็วในการ add point ก็คือพวก up status เนาะก็จะอัพได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ส่ง gift ให้ เอ็น พี ซี ก่อนหน้านี้มันจะได้ ห้า ครั้งต่อวันเป็น ยี่สิบ ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ดองได้ถึง สองร้อย ครั้งก็คือ สิบ วันเนาะอันนี้ก็คือแบบ เราไม่ต้องมานั่งส่ง เอ็น พี ซี ทุกๆเอ่อ คือเข้าใจว่าเหมือนเดิมนะ เพราะของเดิมมันก็ จองได้ ดองได้ ห้าสิบ ก็คือ สิบ วันเหมือนกันนะครับ สิบ วันทำครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือ สิบ วันครั้งเหมือนเดิม แต่จำนวนครั้งมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราแบบ ดันเลเวลของค่าสนิท เอ็น พี ซี ได้มากขึ้นนะครับ ไม้ผีนะครับ cooldown ก็ลดลงเหลือ หนึ่ง วินะครับ ไอเทมที่เกี่ยวข้องกับ job บางส่วนนะครับ สามารถ ขายได้เหรอ ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ทำไมขายได้วะ พวกรถเข็นพวกอะไรพวกนี้เหรอ เออเฮ้ยแปลกเหมือนกัน ทำไมขายได้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มันก็จะมี Sign in วันแรงงานมาให้นะครับ ก็ของฟรีนะครับ เนี่ยมีแจก เลือก rune ส้มได้นะครับ เลือก rune แดงได้ด้วยเหรอ เชดลูแล้วก็อาราเวเลอร์เอาไว้อัพไอตัว ฟังก์ชันสัตว์ขี่นะ อันนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ย้ายอาชีพกิโยตินนะ เห็นก็บอกโหดมากเลยนี่ผมยังไม่ได้ test เหมือนกันนะฮะ ใคร test แล้วคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าโหดแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็ Stamina ฟรีนะครับ Valkyrie คูณหกเพิ่มนะครับ การ์ด drop คูณสองวันที่ยี่สิบแปดนะครับ Fox Ball นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มค่า Assist วันที่ห้านะครับ เอ้ยเพิ่มตั๋วอันนี้เพิ่มตั๋วอันนี้เพิ่มค่า Assist นะครับ Emoji จะมาพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีอันนี้ที่มันจะได้โซฟอสแดงได้ปลดกังขาด้วยนะครับอันนี้ เดี๋ยวลองดูว่ามันมาขั้นที่เท่าไหร่นะครับ โอเคแล้วก็ อาร์ โอ Shop อันนี้มาวันที่หนึ่งนะครับ เห็นเขาบอกว่าชุดเนี่ยเท่มากนะครับ Vigil Keeper เนี่ยเท่แบบว่าโหสุดยอดเลยอะ่ะ คือต้องมีนะครับ เป็นแฟชั่นที่น่าจะแบบเก๋ไก๋สไลเดอร์มากนะครับ เพิ่มสินค้าใหม่ใน Growth Shop ด้วยนะครับ อันนี้ Growth Shop ใช้แมวซื้อนะครับ ก็ เปลืองตังค์นะครับ ไม่ใช่อะไร Furniture Wishing อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไร น่าจะเป็นแบบว่าให้สุ่มแฟร์เก่าๆได้นะครับ วันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ เพิ่มแพ็คพิเศษ ตัว คาฟาบาซ่าวอเชอร์อันนี้วันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ Valkyrie Special Pack อันนี้ก็คือวันที่สิบสี่นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับก็อันนี้ขออนุญาตไม่ลง detail แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานจนเกินไปนะครับ โอเคครับก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ